อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาเจอกับผมป๊อปวีระพลทาง YouTube นะฮะ เย็นวันพฤหัสบดีครับ โอ้โห มีข่าวใหญ่เรื่องของเซร์คิโอ รามอสมาฝากนะฮะ วันนี้ทาง TikTok กับทาง YouTube เนี่ยเป็นเรื่องราวฟุตบอลที่คนละเรื่องกันนะครับ ทาง TikTok ผมเล่นเรื่องของแฮร์รี่เคนที่ดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟออกมาแฉว่าเขา หมายถึงแฮร์รี่เคนเนี่ยโดนหักหลังโดยท็อตแนมฮอตสเปอร์อย่างแน่นอนนะครับ มา YouTube เย็นวันนี้ครับผมมีเรื่องของเซร์คิโอ รามอสมาฝากนะฮะหลังจากที่ Sport Corner เองก็รายงานไปแล้วนะครับว่า บอร์ดบริหารผู้ใหญ่หลายคน นะครับในทีมปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยไม่ค่อยพอใจพฤติกรรมของเซร์คิโอ รามอสโดยบอกว่าเขามีอาการอีโก้สูงมาก ผมไปขุดและไปสืบค้นมาแล้วครับว่าเขามีปัญหากับปารีสแซงต์แชร์แมงเรื่องอะไรไปติดตามชมกันครับ คือเมื่อตอนบ่ายโมงที่ผ่านมาครับ Sport Corner ก็ได้รายงานไปใช่ไหมครับว่ารามอสเนี่ย ต้องพิจารณาตัวเองนะโปเชติโน่ทราบเรื่องแล้วกับการที่เขาไม่ปรับตัว เข้าหา บรรดานักเตะใหม่ๆในปารีสแซงต์แชร์แมงเพราะเขาอยู่กับเรอัลมาดริดมา สิบหก ปีนะครับถ้าจะพูดว่าคิงเมสซี่คือคือคิงของบาร์เซโลนาก็ไม่ผิดมากนะถ้าเราจะบอกว่ารามอสก็เป็นคิงของเรอัลมาดริดการที่คุณอยู่ในองค์กรใดองค์กรหนึ่ง สิบหก ปีนะครับแล้วย้ายมามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมฮะในการที่จะปรับตัวเข้าหาบรรดารุ่นน้องนะครับอันนี้คือข่าวผิวๆที่ได้ชมไปเมื่อบ่ายโมงที่ผ่านมาแต่ผมใช้เวลามาสองชั่วโมงครึ่งในการหานะครับว่าแล้วรามอสมีปัญหาอะไรจริงๆแล้วนะครับอ่ะผมไปดูมาลองให้น้องไบร์ทขึ้น insert มาให้ดูนะครับอันนี้มันมีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาฝรั่งเศสนะครับผมว่าไปนั่งหา translate มาเขาว่ากันว่าจริงๆแล้วรามอสมีปัญหาเพราะอาการบาดเจ็บของเขาครับรามอสเนี่ยเดี๋ยวต้องเจ็บอีกอย่างน้อยๆเนี่ยเกือบเดือนถึงสองเดือนนะครับเดือนเศษๆที่เขาจะไม่ได้รับใช้ปารีสแซงต์แชร์แมง ทีมใหม่ของเขาหลังจากเปิดตัวมาเรื่องมันเกิดจากทางฝั่งของเซโกบูเก้ครับซึ่งเป็นทีมงานของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับซึ่งเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเคยเป็นหนึ่งในทีมงานของเรอัลมาดริดเช่นเดียวกันนะครับพยายามที่จะช่วยดูแล ขาซ้ายของเซโกรามอสที่มีอาการบาดเจ็บครับซึ่งรามอสเองเขาเตรียมคอร์สเอาไว้แล้วให้เซโกรามอสเนี่ยดูแล ฟื้นฟูสภาพอาการบาดเจ็บแต่รามอสเองไม่พอใจ นะครับใน ใน session นั้นนะครับแล้วก็มีอาการ พูดคุยแล้วก็มีปัญหาต่อว่าไปพอสมควรว่า เขาไม่ happy กับ คอร์สบำบัดครั้งนี้ของทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วก็เซโกบูเก้ที่เตรียมตัวมานะครับเรื่องก็ถึงหูทางฝั่งของมาริซิโอ โปเชติโน่ก็มาเคลียร์กัน นะครับมาเคลียร์กันออกมาซึ่งก็พยายามจะ สยบข่าวลือพอข่าวนี้มันหลุดออกไปจาก จากรั้วของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับก็มีสื่อท้องถิ่นของบาร์เซโลนาก็เล่นเลยครับบอกว่าเนี่ยรามอสเนี่ยเป็นคนที่ arrogant arrogant แปลว่ายิงยโสอีโก้สูง ไม่ปรับตัวหรอกถ้าเราจำมาได้สมัยก่อนนะครับเซร์คิโอ้ รามอสเนี่ยเคยไม่พอใจรุ่นน้องในเรอัลมาดริดเนี่ย เตะบอลอัดในสนามซ้อมก็เคยมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย เออถือว่าเป็นการปรับตัวที่ค่อนข้างยากลำบากพอสมควรเหมือนกันนะครับกับ คนที่อยู่กับทีมมาอย่างยาวนานอย่าง สิบหก ปีกับเรอัลมาดริดและต้องมาปรับตัวกับทีมใหญ่อย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงนี่คือข่าว Exclusive ที่หลายช่องผมว่ายังไม่ได้เล่นรบกวนแชร์กันเยอะใน YouTube นะครับส่วนใน TikTok ครับใครอยากจะไปตามข่าวเรื่องแฮร์รี่เคนโดนหักหลังโดยคำพูดของดิมิตาเบอร์บาตอฟก็ตามไปที่ TikTok แล้วก็แชร์คลิปนี้ใน YouTube กันเยอะๆครับขอบคุณครับ